จังหวัดมหาสารคามครับมอบเครื่องมือพื้นฐานชุดการฝึกชุดเครื่องมือทำมาหากินให้แก่ผู้พานการฝึกอบรมโครงการเพิ่มทักษะแรงงานอิสระและกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพครับ บรรยากาศยุทธีกรมวิสาหากิจชุมชนตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านทาตุมตำบลทาตุมอำเภอเมืองมหาสารคามครับโดยนายบิบูลแววบฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานมอบเครื่องมือพื้นฐานชุดการฝึกชุดเครื่องมือทำมาหากินครับให้แก่ผู้พานการฝึกอบรมโครงการเพิ่มทักษะแรงงานอิสระและกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพนี่จำนวน20คนครับพ,พี่ยาค่ะนั่นก็เพื่อนําไปใส่ประโยชน์ในการประกอบอาชีพเป็นไปตามยุทธบายของกระทรวงแรงงานที่มุ่งสางคุณภาพชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของคนไทย ให้มีทักษะมีอาชีพมีรายได้สามารถเลี้ยงดูตนเองและกครอบครัวได้และก็ยังเป็นสามารถเข้าถึงระบบสวัสดิการที่เหมาะสมเน้นทักษะทันสมัยคนไทยมีงานทําโดยมีวัตถุประสงค์กับเพื่อพัฒนาทักษะแรงงานนอกระบบบุคคลทั่วไปผู้ว่างงานและกับผู้มีความประสงค์สิมีอาชีพเป็นของตนเองสามารถนําความรู้ไปประกอบอาชีพได้อย่างอย่างยืนต่อไปค่ะครับ